เครื่องยนต์เป็นเครื่องดีเซล bi-turbo เทอร์โบ2ลูกเหมือนกัน เกียร์10 speed เหมือนกันนะครับแรงม้าแรงบิดทุกอย่างเหมือนกันครับช่วงล่างเหมือนกัน แล้วก็ยังมีโช้คอัพที่ด้านหลังเป็น monotube เหมือนกันแต่ความแตกต่างที่ไม่เหมือนกันคือออปชันที่เพิ่มเข้ามาครับ ครับสวัสดีครับวันนี้เราเจออีก คลิปหนึ่งครับที่เราสัญญากันไว้นะครับว่าจะเอาตัว Wildtrak ที่เป็นตัว top option นะครับที่มีระบบจัดเต็มมา เปรียบเทียบกับตัว Stormtrak ตัวใหม่มาลองดูครับว่าคันไหนน่าซื้อกว่ากันแล้ว Stormtrak มาราคานี้มาออปชันนี้สเปคแบบนี้ มีความต่างกับ Wildtrak เพียงแค่ 90,000 บาท แล้ว Wildtrak ล่ะครับ จะทำยังไงจะขายออกไหมและสเปคเขายังน่าใช้กว่าไหมเรามาดูกันครับว่า2ตัวนี้มันมีออปชันอะไรบ้างที่มันคล้ายกันแล้วก็ตัวไหนที่มันแตกต่างกันถ้าเป็นคุณคุณจะเลือกตัวไหนครับมาดู ตัวนี้ก่อนเลยครับนี่คือตัว Stormtrak 2ตัวนี้นะครับเป็นตัวท็อปขับเคลื่อน2ล้อเหมือนกันนะครับเอามาชนกันเห็นเลยว่าขับเคลื่อน2ล้อตัวนี้นะครับ1เครื่องยนต์เป็นเครื่องดีเซล bi-turbo เทอร์โบ2ลูกเหมือนกันเกียร์10 speed เหมือนกันนะครับแรงม้าแรงบิดทุกอย่างเหมือนกันครับช่วงล่างเหมือนกัน แล้วก็ยังมีโช้คอัพที่ด้านหลังเป็น monotube เหมือนกันแต่ความแตกต่างที่ไม่เหมือนกันคือออปชันที่เพิ่มเข้ามาครับมาดูด้านหน้าเห็นไหมครับ ลองดูไฟด้านหน้านี่คือตัว Wildtrak นะ ที่จริงการออกแบบจะคล้ายๆกันครับ กันชนหน้านะครับก็จะออกแบบคล้ายๆเป็น รูปตัว H เข้ามาแบบนี้นะครับ Stormtrak ก็เหมือนกันแต่ตัวนี้คือเป็นสีเทากาไฟตัวนี้เป็นสีดำเงาหรือเป็นสีเขาเรียกว่าดำ piano black เอาพูดง่ายก็คือแบบเงาๆเลย แน่นอนครับการออกแบบแต่ละโมเดลหรืออะไรแต่ละรุ่นเนี่ยต้องมีความแตกต่าง กันออกไปนะครับซึ่งถ้าเป็น Wildtrak กับ Stormtrak นะหน้าตาคล้ายกันครับแต่ถ้าดูดีๆนะครับลองดูไฟหน้า ไฟหน้า ตัวนี้จะเป็นไฟหน้า เห็นไหมครับ Projector Reflector นะครับมีไฟตัดหมอกให้ปกตินะแต่ดูตัว Stormtrak เนี่ยครับเป็นไฟ Bi LED ขึ้นมาเห็นไหมครับแล้วก็จะมีไฟ Matrix LED ขึ้นมาเห็นไหมนี่2ตัวแล้วครับที่แตกต่างกันแล้วก็จะมีไฟช่วยส่องสว่างที่เป็นตัว AUX เข้ามานี่คือจุดที่3สำหรับด้านหน้านะ ลูกค้าลองดูลองเปรียบเทียบกันว่าความสวยความหล่อแตกต่างกันไหมซึ่งเห็นได้ชัด มาตัวอีกนิดหนึ่งคือตัวหนังสืออะคริลิกที่ขึ้นคำว่า Ranger ซึ่ง Wildtrak เนี่ยถ้าต้องการเพิ่มเติมใช่ไหมก็ต้องไป ติดตั้งเพิ่มแต่นี่ให้มากับโรงงานเลยครับนี่เรามาเปรียบเทียบกันเห็นๆเลยนะว่าลูกค้าอยากดูตัว Wildtrak ที่เป็นตัวท็อปขับเคลื่อน2ล้อกับตัว Stormtrak ที่เป็นตัวท็อปขับเคลื่อน2ล้อเนี่ยเอามาดูครับให้เห็นกันจะๆให้เห็นเป็นภาพไปเลยครับว่ามันมีความแตกต่างกัน สิ่งที่แตกต่างเลยนะก็จะมีเรื่องของตัวชุดไฟหน้านะครับตัวกระจังหน้าแล้วก็โลโก้ ต่างนิดนึงครับสีดำ สีน้ำเงิน นี่คือข้อแตกต่างด้านหน้านะตัว Wildtrak กับตัว Stormtrak นะครับมาด้านข้าง เราเดินด้านข้างดีกว่านะครับ ด้านข้างที่เห็นได้ชัดนะครับ ล้อแม็ก ดูเผินๆนะครับ คล้ายๆกันนะแต่ว่าตัวนี้ก็จะมีเรื่องของก้านที่เป็นสีแดงเข้ามาเพื่อเพิ่มความสะดุดตา ก็ธรรมดาครับการออกแบบรถแต่ละโมเดลเขาก็จะมีความจุดเด่นข้อแตกต่างเพิ่มเข้ามาครับ ตัวนี้แม็กขอบ20 Wildtrak ขอบ18ถ้าเป็นคุณคุณจะเลือกใครครับจะเลือกตัวไหนแต่ถ้าเป็นผมนะผมจะเลือก Wildtrak ก็ได้นะหรือจะเลือกตัวนี้ก็ได้เพราะว่าอะไรล้อขอบ18เนี่ยเขาให้ความคล่องตัวครับ แล้วก็การประหยัดน้ำมันนี่คือข้อดีของล้อที่มีขนาดเล็ก แต่ว่าถ้าชอบความหล่อเนี่ยตัวนี้ก็จะขึ้นมา20 นิ้วซึ่งแน่นอนครับถ้าเปรียบเทียบตัว body เองตัวรถเนี่ยครับถ้าดูดีๆตัวนี้ก็จะมีความสูงขึ้นมาระดับหนึ่งเห็นไหมครับ นี่ตัวผมนะครับมันจะประมาณนี้แต่ Wildtrak เนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้ เห็นภาพไหม เนี่ยครับมันต่างกันเลย2นิ้ว2 นิ้วถ้าลูกค้าไปทำการเปลี่ยนแม็กที่เป็นออฟโรดเนี่ยมันก็จะสูงขึ้นเยอะขึ้น นี่คือด้านข้างด้านข้างเอง นะครับ ตัวล้อทั้ง2ตัวทั้ง2รุ่นนี้ก็คือเป็นดิสเบรกหน้าดิสเบรกหลังเหมือนกันนะครับ ดิสเบรกทั้ง4ล้อ ช่วงล่างเป็น monotube ระบบเบรก ABS EBD กระจายแรงดันน้ำมันเบรกมีมาให้ครบระบบตรวจจับวัดลมยางมีเหมือนกันเลยแตกต่างแค่ด้านหน้า นี่เราเอาด้านหน้าด้านรอบตัวรถก่อนนะครับ มาจุดอีกจุดหนึ่งก็คือ ในขณะที่2รุ่นนี้สเปคเหมือนกันเลยมีกล้องมองภาพรอบคันให้เหมือนกันหมดกล้องหน้ากล้องท้ายเหมือนกันหมดแต่สิ่งที่แตกต่างเลยครับก็คือเรื่องของนี่ครับ ราวหลังคา roll bar ราวหลังคาของ Wildtrak เนี่ยก็จะเป็นโทนออกเป็นสีบรอนซ์เงินแต่ถ้าเทียบดูนะครับ เขาก็จะมีขนาดที่เล็กกว่าครับ เป็นขนาดที่เล็กกว่านะ แล้วก็มาด้านท้าย roll bar sport แน่นอนครับคำว่า roll bar sport นะต้นแบบเขาก็มาจากพวกนี้นะครับตัว Wildtrak นี่แหละ แต่พอมาเป็นตัวเรื่องของตัว Stormtrak เองมันก็จะมีการปรับเปลี่ยน option เพื่อให้ตอบโจทย์การใช้งานได้มากขึ้น มา ด้านข้างตัวนี้เป็นตัว option ก็จะคล้ายกันครับมีตัว blind spot ให้นะครับมีไฟท้ายที่เป็นLED ให้นะครับหลอดไฟหลอดไส้ให้ไฟเบรก ฝาท้ายผ่อนแรงเหมือนกันนี่ครับผ่อนแรง กล้องมองท้ายมีกล้องมองถอยมีให้นะครับแล้วก็โลโก้ Wildtrak ไม่ให้ปกติแล้วก็ตัวล็อก ฝากระบะท้ายเพื่อป้องกันว่าเวลาเราไปนั่งด้านหลังใช่ไหมแล้วเผลอๆอาจจะคุยกันอย่างเงี้ยเราก็อาจจะเผลอจับเข้ามา safety ความปลอดภัยให้นะ ด้านท้ายมี plug-in มีปลั๊ก <coughs> DC adapter ให้ครับ เพิ่มจุด ชาร์จสัมภาระเวลาไปทำกิจกรรมต่างๆกิจกรรมกลางแจ้งแบบนี้นะครับใช้งานได้จริงแต่การใช้งานจริงก็ควรจะสตาร์ทรถทิ้งไว้ก่อนนะครับแล้วก็ดึงไฟมาใช้ถ้าเราไปใช้โดยที่ไม่ได้สตาร์ทรถปุ๊บเขาจะกินพลังงานจากแบตเตอรี่โดยตรงฉะนั้นแบตเตอรี่ก็จะมีการ เขาเรียกว่าก็จะหมดไวขึ้นนะต้องสตาร์ทรถไว้ตลอดนะ นี่คือตัวของ Wildtrak ด้านนอกนะ มาดูตัว Stormtrak ครับ Stormtrak <coughs> บันไดข้างของตัว Wildtrak นะครับเขาจะเป็นสีดำกับเงินสลับกันใช่ไหมครับเนี่ยครับ เอาเห็นกันภาพต่อภาพเลย นะครับต่างกัน แต่พอเป็น Stormtrak ปุ๊บนี่ครับ เป็นสีดำล้วนเลย เอาพูดง่ายครับออกแบบให้เป็นโทนสีดำล้วนทั้งแม็กทั้ง ชุด ไฟกระจกมองทั้งกระจกมองข้างนะครับฟอร์มบันไดข้างออกโทนให้เป็นออกสีดำเงา จะบอกว่าเขาออกแบบให้เป็นออกเป็นโทนสปอร์ตนะครับ กระจกมองข้างแล้วก็มีกล้องมา360องศาเหมือนกันนะทุกอย่าง body มิติฟังก์ชันรอบคันมีเหมือนกันครบสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็จะมีในเรื่องของ roll bar นี่ครับ roll bar ตัวนี้ของ Stormtrak ออกแบบมาให้มีขนาดใหญ่ขึ้นครับเพราะว่าตัว roll bar เขาเนี่ยออกแบบมาเพื่อให้สามารถปรับเปลี่ยนตัวกั้นราวหลังคาตัวนี้ครับเพื่อปรับตำแหน่งให้เหมาะกับสัมภาระที่ลูกค้าได้ใช้งาน ตัวนี้ก็สามารถปรับ นะครับ ปรับการใช้งานได้จะพับไปเลยหรือว่าจะทำเป็นคานตรงกลางได้ซึ่งถ้าเทียบจาก Wildtrak ลูกค้าก็ต้องลองดูครับว่าถ้าจะเอา Wildtrak แล้วถ้าเหมาะ ถ้าเลือก Wildtrak แต่การใช้งานจริงๆนะมันตอบโจทย์ก็เลือก Wildtrak ครับแต่คิดว่าถ้าอยากจะมี option ตัวใหม่ที่มันเพิ่มเติมหรือว่าเสริมในอนาคตต้องการใช้งานก็นี่ครับ Stormtrak ราคาต่างกัน 90,000 ครับ เดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังว่า 90,000 น่ะคุ้มไหมนะครับว่าเพิ่มอะไรมาบ้างอันนี้เรามาดู detail ข้างๆว่าแต่ละตัวแต่ละจุดอ่ะมันต่างกันยังไงบ้างนะ มาด้านข้างครับด้านท้าย <coughs> ด้านท้ายนี่ครับ ตัว roll bar roll bar เขาจะมีขนาดใหญ่กว่าของตัว Wildtrak นะครับ แล้วก็สามารถปรับเลื่อน ปรับเลื่อนได้ นะครับ เลื่อนตำแหน่งได้เวลาเราใส่สัมภาระเนี่ยเราสามารถปรับ ลักษณะของการใช้งานได้ว่าอาจจะมีอะไรพาดไว้แล้วก็เลื่อนได้ นะครับหรือว่าถ้าเรามีอย่าง เขาเรียกว่าอะไรอะ สายแคมปิ้งครับมีเปลมีอะไรเราก็สามารถยืดได้เพราะว่าตัวนี้นะครับน้ำหนักที่เขารับได้ในขนาดรถที่จอดนิ่งนะ250กิโล250กิโลอ่ะก็สามารถผูกเปลนอนได้สบาย นะแต่ว่าถ้ารถวิ่งเนี่ยมันก็จะลดลงมาหน่อยครับก็ไม่ได้เยอะนะครับ เวลาใช้งานตัว sport bar นะครับ นี่ครับ ปิด ล็อก เนี่ยครับใช้งานง่าย ส่วนตัวนี้ถ้าไม่ใช้งานใช่ไหมครับปิด ดึงขึ้นมา แล้วก็กลับพับซะ นี่ครับ เนี่ยครับกดดึง ล็อก นี่ก็ไปฝั่งนู้น คือเป็นผู้หญิงหรือว่าตัวเล็กๆก็ ปรับได้ง่ายครับไม่ได้ใช้แรงเยอะเนี่ยครับ เป็น roll bar sport มันตอบโจทย์นะว่ามันสวยด้วยแล้วก็ คือจะบอกว่ามันก็มีอะไรให้เราเป็นลูกเล่นได้เยอะขึ้นนะครับมันสนุกขึ้นกับการใช้งานรถหนึ่งคันนะ บางทีข้อจำกัด อาจจะมีแต่ว่าตัวนี้เขามี ผมจะบอกว่าเขาสามารถเพิ่มความจำกัดในการใช้งานบางสถานการณ์ได้จะบอกว่าอย่างนั้นนะ อย่างน้อยถ้าคุณซื้อ Wildtrak คุณก็ต้องไปซื้อไอ้ราวตัวเนี้ย มาคั่นกลางใช่ไหมเป็น rack หลังคาแต่ว่าตัวเนี้ยเขามีให้เลย อะไรที่มากับรถนะครับเดิมๆมาดีกว่าเสมอครับดีกว่าไปเพิ่ม นี่ก็ปรับได้เลย ส่วนในคานด้านบนดึงขึ้นครับ นะครับ ดึงขึ้นเนี่ยครับแข็งแรงนะ ครับ นี่ครับ ส่วน ด้านหลัง เหมือนกันเลย ฝาท้ายแบบผ่อนแรงนะครับ กล้องหลังมีให้โลโก้ก็ปรับออกไปโทนดำนิดนึงนะครับถามว่าโทนดำไหมมันจะออกเป็นโทนน้ำเงินดำจะไม่ดำทั้งหมดนะครับโทนน้ำเงินดำกุญแจล็อกฝาด้านหลังมีให้ไฟท้ายเหมือนกันนะครับแต่ไฟท้ายก็จะมีมิติการแตกต่างกันนิดหน่อยครับตัวเนี้ย สังเกตว่าหลอดมันอ่ะมันจะต่างกันถ้าเป็นไฟท้าย Wildtrak อ่ะมันก็จะใสนิดนึงครับมันจะใสนิดนึงแต่ว่าตัวเนี้ยจะขาว มันเป็นข้อแตกต่างบางจุดครับ blind spot มีมาให้นะครับบันไดขึ้นด้านข้างอันนี้มีให้อยู่แล้วครับเพราะว่าตัวนี้มันจะบอกว่าเป็น signature ของรถตัว Ranger ทุกรุ่นที่ทำออกมาเนี่ยครับเขาจะมีให้ครบ ล้อขอบ20นะครับมาดูด้านใน ด้านในจะดูคันไหนก่อนดี ไปดู Wildtrak ก่อนดีกว่า อันนี้ Wildtrak นะครับ ลูกค้าหรือว่าเพื่อนๆที่ดูทาง รีวิวหรือว่าวิดีโอนะอาจจะเห็นอยู่แล้วครับว่าหลายๆช่องอาจจะมาให้ดูแล้วว่าภายใน Wildtrak มันเป็นยังไงลักษณะการใช้งานหรือว่าอุปกรณ์ที่ให้มากับรถเนี่ยมันพิเศษแค่ไหนนี่คือพิเศษแล้วนะครับผมว่าพิเศษแล้วนะ อ่ะมาทวนอีกทีคือว่า ง่ายๆเลยตัว Wildtrak เองตัวแดชบอร์ดตัวนี้ก็จะใส่ของได้เนาะ ช่องแอร์ ปรับได้เลยแล้วก็จะมีช่องใส่บางแก้วตัวนี้ ใส่ได้นะครับ ตัวนี้คู่มือจะไม่มีแล้วนะครับจะเป็นคู่มือภาษาไทยสามารถดูจากจอหน้าจอตัวนี้ได้ แล้วที่สำคัญตัว ไอตัวฝา กระโปรงเปิดฝั่งนู้นนะครับ ไอ้ตัวนี้คือมีข้อดีทำให้คนขับสบายขึ้นเพราะต้องใช้คนนั่งข้างนะครับเป็นคนเปิดให้ถ้าไม่มีก็แนะนำไปหานะครับ ด้านหน้าหน้าจอ12 นิ้ว12 นิ้วเหมือนกันนะ ระบบแอร์ออโต้ทุกอย่างเหมือนกันนะครับแยกซ้ายแยกขวานะครับ ฝั่งนู้นชอบหนาวก็เอาไปเต็มที่เลยครับฝั่งนี้ชอบร้อนก็ปรับให้มันลงนิดนึง ระบบแอร์ใช้งานได้ เหมือนกันฟังก์ชันเหมือนกัน แท่นชาร์จ wireless ไร้สายเหมือนกันครับทุกอย่างเหมือนกันเลยแต่ที่แตกต่างก็คือนี่ครับ ตัวคันเกียร์2ตัวนี้เหมือนกันนะครับเป็นเกียร์ออโต้10 speed เหมือนกันแรงม้าแรงบิดช่วงล่างดิสเบรกหน้าหลังเหมือนกันแตกต่างที่ขนาดขอบล้อนะครับแล้วก็เรื่องของไฟหน้า แล้วก็ด้านบนครับราวหลังคากับ sport bar ที่แตกต่างกันและอีกข้อนึงก็คือตัวเกียร์ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ปกติทั่วไปนะครับใช้งานปกติทั่วไปเป็นเกียร์10 speed เหมือนกันนะครับ เกียร์นี้ก็ดีก็คือเป็นเกียร์ overdrive ครับอีกเกียร์ overdrive เนี่ยหมายความว่าปกติเกียร์ทั่วไปมันจะมีเกียร์1 2 3 4 5แต่เกียร์ที่มีมากกว่า6เกียร์ขึ้นไปเขาเรียกเกียร์ overdrive ครับเวลารถเขาวิ่งเนี่ยครับเขาจะไม่นับ1 2 3หรอกเวลารอบมันถึงรอบสมมติว่าขึ้นเกียร์1ใช่ไหมครับพอรอบมันมาเนี่ยมันจะไปขึ้นเกียร์2ครับ พอมันได้เวลารอบเกียร์3ปุ๊บมันดีดเกียร์3เลย มันจะทำงาน1 3 5 7 9 10อย่างนี้เลยครับเขาจะไม่มานับนะครับ1 2 3 4รถมันจะอืดเอาง่ายๆตีอย่างนี้เลยทำไมรถฟอร์ดถึงรอบถึงมาไวนี่แหละครับการทำงานของเกียร์นะครับ เบรกมือไฟฟ้าเหมือนกันครับมีให้ ทุกอย่างระบบเหมือนกันครับ ถ้าเป็นตัวขับเคลื่อน2ล้อเนี่ยเขาจะมีในเรื่องของระบบฟังก์ชันการขับขี่ให้นะครับก็จะมีโหมด Eco มีปกติมีระบบถ่ายลื่นแล้วก็โหมดลากจูงนี่คือเป็นระบบอัตโนมัติ ไม่ต้องรอขับ4ครับนี่คือเป็นฟังก์ชันการใช้งานให้ นะครับรวมถึงตัวเรื่องของปุ่ม ESP ที่สามารถสั่งเปิดสั่งปิดตามลักษณะการใช้งานได้ ตัวนี้หุ้มหนังอยู่แล้วครับการเย็บการออกแบบก็เป็นแบบ Wildtrak นะครับเป็น Wildtrak สไตล์ Wildtrak อะครับ ปลอกหูหน้าไฟฟ้านะครับแอร์แบ็ก7ใบเหมือนกันเลย ด้านหน้านี่คือด้านหน้าไปด้านหลัง นี่ครับเทียบกันให้เห็นแบบตัวต่อตัวเลย อ่ะด้านหลังมีอะไรก็เหมือนกันครับ ช่องต่อ พอร์ต สาย USB 2 จุดนะครับแล้วก็ไฟ DC 230 โวลต์นะครับ400 วัตต์ตัวนี้สามารถใช้กับเครื่องไฟฟ้าได้ที่กำลังไฟไม่เกินนี้นะครับ เวลาใช้สตาร์ทรถก่อนครับแล้วก็เครื่องหมายนี่เป็นสีเขียวนะแล้วก็ค่อยชาร์จ เหมือนกันนะครับ ตัวภายในก็เปิดได้ครับด้านเบาะ ลักษณะการใช้งานเหมือนกันเลยไม่ต่างกัน นะครับ ตัวนี้ก็พับได้นี่คือตัว Wildtrak นะ แต่ไฮไลท์จริงเราเอามาให้ดูตัว Stormtrak ครับว่าไอ้คันนั้นอ่ะมันหล่อกว่ามันใหม่กว่ามันก็ต้องมีดีกว่าไง ก็เลยมาให้ดูว่าวันนี้ถ้าลูกค้าจะซื้อ Wildtrak ก็ ออปชันนี้ฉันต้องการแล้วฉันพอใจแล้วก็เอาไปครับขับ Wildtrak สนุกสนุกยังไง Wildtrak ก็คือ Wildtrak ครับ นี่ครับ แต่จริงๆแล้ว Ford เขาทำตัว Stormtrak ออกมาเนี่ยคือเขา segment หรือว่าตัว step เนี่ยเขาสูงกว่า Wildtrak นะเขาวางไว้สูงกว่าตัวแท็ก Wildtrak นะ นอกจากข้างต้นที่เราพูดไปเนี่ยทั้งหมดภายนอกที่มันคล้ายๆที่มันแตกต่างกันเนี่ยมาดูภายใน นี่ครับ ภายใน อาจจะดูแตกต่างแล้วก็ดูใหม่กว่าก็รถมันใหม่กว่าครับ การออกแบบมันก็มีการออกแบบให้แบบมีความแตกต่างอยู่แล้วครับ ได้จาก Wildtrak เป็นสีส้มใช่ไหมไอ้นี่คือเป็นสีแดงตะเข็บแดง ตัวนี้เป็น Wildtrak ใช่ไหมอันนี้เปลี่ยนเป็น Stormtrak แดชบอร์ดเปิดได้อยู่แล้วครับ ใส่แก้วใส่กระป๋อง เหมือนกันเลยการใช้งาน เปิดฝากระโปรงด้านล่างนะครับ ทุกอย่างถ้าดูแล้วทุกอย่างก็คือ Wildtrak นั่นแหละ หน้าจอ 12 นิ้วระบบแอร์ออโต้แยกซ้ายขวา ก็ปรับได้ พัดลม นี่ครับ ก็ปรับได้ ชาร์จ wireless ไร้สายมีครับ สายเนี่ยของผมมันไม่ชาร์จไร้สายไงผมยังเป็นแบบธรรมดาครับผมจะใช้ไซส์ C ปกติ ระบบการใช้งาน สิ่งที่เพิ่มเข้ามาภายในนะครับพอตัวนี้เป็นเกียร์ไฟฟ้า e-shifter ใช่ไหมครับ สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาคือระบบช่วยถอยจอดอัจฉริยะครับซึ่งสามารถใช้งานง่ายๆเพียงแค่นิ้วเดียวนะครับถ้าต้องการถอยจอดนะคุณก็แค่เลื่อนมาเกียร์ถอย เลื่อนมาเกียร์ถอยนะครับ แล้วก็กดแค่ตัวนี้ครับ กดตัว parker ตัวนี้ กด parking ตัว parking ตัวนี้ครับเดี๋ยวระบบรถอ่ะเขาจะทำงานเลื่อนไปด้านหน้าแล้วก็สแกนหาช่องห่างและระยะห่างแล้วก็ถอยจอดให้อัตโนมัติทั้งเข้าทั้งออก นะครับกดแค่ตัวนี้ แต่ต้องกดแช่นะกดตัวนี้ แล้วนอกจากนั้นอย่างที่ผมบอกครับตัวขับเคลื่อน2ล้อเนี่ยเขาก็ยังมีระบบฟังก์ชันการใช้งานนะครับอย่างหน้าจอนะก็เปิดได้ เนี่ยครับถ้าอย่างการใช้งานทั่วไปครับหลักๆผมก็แจ้งแบบคร่าวๆนะให้เห็นการใช้งาน ตัว Wildtrak เองตัวเนี้ยครับตัวได้นะจะเป็นสีส้มใช่ไหมแต่ว่าตัวสปอร์ตเนี่ยพูดง่ายคือออกเป็นสีโทนแดงหมดเลยครับดำแดงดำแดงดำแดงหมดเลยแล้วก็ก้านพวงมาลัยเนี่ยก็ออกเป็นดำเงาส่วน Wildtrak ก็ เหมือนกันครับ และทีนี้มาดูเรื่องของพวงมาลัยตัวนี้สามารถปรับได้4ระดับ4ระดับยังไงครับดึงก้านล็อกลง นี่คือ1นี่คือ2นะครับแล้วก็ นี่3นี่4คือสามารถปรับระดับได้ตามความเหมาะสมตามสรีระของคนขับนี่ก็ปรับได้นะถ้าอย่างผมปรับแนวสปอร์ตผมชอบขับแนวสปอร์ตผมกลับลงนี้มัน control ง่าย แต่การที่ปรับเกียร์สปอร์ตเงี้ยปุ๊บหนึ่ง แขนเราต้องแข็งแรงนะครับเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไร เวลาเราปรับลงปุ๊บเนี่ยแรงตึงหรือว่าแรงดึงอ่ะมันจะน้อยกว่าแรงแขนเราจะน้อยกว่าฉะนั้นคุณต้องมีแรงส่วนหนึ่ง เรื่องล็อก ระบบทั่วไปก็ง่ายๆครับระบบไฟ auto นี่ครับ เนี่ยครับ auto อย่างหลายๆคลิปผมก็แจ้งไปแล้วเนาะ ถ้าลืมเปิดเขาเปิดให้เดี๋ยวลืมปิดเขาปิดให้เข้าใจง่ายๆแบบนี้ครับ แต่ไม่ต้องกลัวนะตัวนี้เป็นภาษาไทยถ้าเราเปิดใช่ไหมเอ๊ะนี่มันคือไฟอะไรคุณก็ดูแค่ดูหน้าปัดครับ นะครับ นี่ครับก็แค่ดูแค่หน้าปัด เนี่ยครับเขาบอกไฟปิด ไฟจอดไฟอัตโนมัติเขาก็จะบอกเลย นะครับ ไฟเลี้ยวปกตินะครับทนไประบบฟังก์ชันการใช้งานนะทุกอย่างเหมือนกันเลย นะครับไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกอัตโนมัตินะครับระบบป้องกันตัวรถออกนอกเลนนะครับก็คือ lane keeping แล้วแหละแต่ว่าความเร็วของในการใช้งานนะต้อง 64 กิโลเมตรขึ้นไปครับถ้าต่ำกว่านี้ระบบไม่ทำงานถ้าระบบทำงานเนี่ยถ้าคุณ 64 กิโลเมตรขึ้นไปใช่ไหมครับถ้าขับแล้วคุณอยากจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแต่ไม่เปิด ไฟเลี้ยวตรงก้านไฟเลี้ยว ระบบจะคำนวณว่าคุณมีพฤติกรรมการขับขี่ที่ไม่ปลอดภัยครับเขาจะมีการดึงพวงมาลัยขึ้นมา ดึงเข้ามานะครับเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่า เราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาโดยใช้ระบบ lane keeping ใช่ไหมครับแต่เราไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวใช่ไหม บ่อยๆขึ้นนะครับเขาจะขึ้นแจ้งเตือนให้เราอ่ะ แจ้งเตือนให้เราอ่ะ พักรถดับเครื่องครับเพื่อป้องกันเราหลับในซึ่งเขาจะไปขึ้นรูปเป็นถ้วยกาแฟมาให้ตรงหน้าปัด ดีไม่ดีเนี่ยคุณแบบ ขับไปเผลอหลับในปุ๊บแล้วความเร็วเรามันเกินใช่ไหมมันจะชนให้คันหน้าเนี่ยระบบแจ้งเตือนให้เลยนะ แจ้งเตือนเสร็จปุ๊บคุณเบรกไม่ทันใช่ไหม รถเบรกให้นะครับตึ๊ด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 เลยนะแต่3วิ ถ้า3วิไม่เบรกนะคุณก็ตามนั่นแหละครับแจ้งประกันเอาง่ายๆให้เข้าใจง่ายๆนะครับ แต่ว่าระบบใช้งานอ่ะใช้ยังไงอ่ะเดี๋ยวผมจะทำคลิปมาให้แยกๆย่อยๆนะ แต่ว่าถ้าอยากจะรู้ระบบเอามา test ครับโทรเข้ามาเดี๋ยวมา test ให้ดู Limit City มีมาให้เนาะ ระบบ Cruise Control มีมาให้ ลูก Cruise Control เนี่ยก็คือเป็นระบบที่ควบคุมความเร็วครับ ขับไปต่างจังหวัดเมื่อยเท้าใช่ไหมผมก็ล็อกซะ แล้วก็ปล่อยคันเร่ง control แค่พวงมาลัย นี่คือ Cruise Control แต่ว่าถ้าเป็น Adaptive เนี่ย ถ้าเป็น Cruise Control ใช่ไหม เราตั้งไว้ที่100แต่คันหน้ามันเหยียบมันขับอยู่90เราอะทำไงอะเราก็ต้องเบรกไงครับ แต่ว่าถ้าเป็น Adaptive เนี่ยไม่ต้องเบรกครับ เดี๋ยวรถเขาเบรกไว้ให้ ตัวนี้จะมี 2 ระบบนะ Cruise Control กับ Adaptive Cruise Control ในขณะ Adaptive Cruise Control เนี่ยครับ เราขับไปใช่ไหม บางทีรถอ่ะมันอาจจะไปซ้ายไปซ้ายไปขวา เราสามารถเปิดระบบให้รถอ่ะอยู่ตรงกลางเลนได้ นี่คือความสามารถของระบบของ Ford Ranger ตัว Wildtrak ก็มีนะ นี่ฟีเจอร์ทั้งหมด Wildtrak มีเหมือนกันหมดครับ การใช้งานอีกนิดนึงครับที่อยากให้ดูก็คือนี่ครับ ฟังก์ชันการใช้งานตัวนี้ นี่ครับไอเนี้ยคือโหมดขับขี่สำเร็จรูป บางทีลูกค้าไปใช้งานนะครับ เดี๋ยวลองดูหน้าปัดหน้าจอไม่เห็นไหมเราดูหน้าจอนะครับ กดหนึ่งปุ๊บตึ๊บนี่คือขับปกติ นี่โหมดปกตินะครับโหมดปกติ กดซ้ำไปเรื่อยๆโหมดประหยัดประหยัดตีง่ายๆเลยครับ เหมือนเราขับ eco car ครับ แล้วก็มีโหมด eco ขึ้นมานั่นแหละครับ คือโหมดประหยัดน้ำมัน feel การเหยียบคันเร่งอ่ะ คันเร่งก็จะวืดวืดเบาๆ จมๆ เหยียบเท่าไหร่ก็ไม่มา ก็มันโหมด eco ครับสำหรับสาย clean สาย chill นะครับ สาย content ที่อยากขับเรื่อยๆ อยากประหยัดน้ำมันนะนี่คือใช้ตัวนี้ นี่ประหยัดนะ ประหยัดหรือ eco นะครับ ลากพ่วงเห็นไหม พอลากพ่วงนะครับ เวลารถเราลากพ่วงมามากเนี่ย ด้านหลังเราอ่ะสังเกตเวลาลากพ่วงเนี่ย มันจะมีแรงดึงหรือแรงเหวี่ยงอยู่ครับ ระบบตัวนี้จะช่วยนะครับจะมีระบบเรื่องของ ROM เข้ามาช่วย แล้วก็ระบบ ESP เข้ามาช่วย เพื่อป้องกันตัวรถอ่ะ ด้านท้ายอ่ะเกิดการเหวี่ยงหรือการป้องกันการถลายลื่นเข้ามาช่วยด้วย แล้วก็นี่ครับถนนลื่นเหมือนกัน ลักษณะการใช้งานให้กันเวลาขึ้นไป อาจจะขับต่างจังหวัดฝนตกทางเข้าบ้านมีขี้โคลนนิดนึง ก็กดซะกดใช้ได้ ป้องกันรถมันเลื่อนมันไหล นี่คือ4โหมด 4โหมด 4โหมดการใช้งานที่มีการใช้งานอยู่ประจำนะครับเผื่อลูกค้ารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมฉันต้องซื้อขับ 4 เพราะว่าขับ4อ่ะถ้าฉันไม่ขึ้นเขาลงห้วย ฉันก็คงไม่ได้ใช้ไอ้ดงดิบลงดิบล้อคงไม่ได้ใช้ แต่ฉันอยากใช้ฟังก์ชัน4อย่างเนี่ยใช้ได้ ขึ้นเขาชิวๆใช้ได้ครับไม่ต้องขับ4เนี่ยเอามาใช้นี่คือระบบคร่าวๆนะของตัวไอตัว Stormtrak นะครับ กระจกนี้ก็ตัดแสงสะท้อนอยู่แล้วนะ Wildtrak ก็มีครับ อ่ะ สาวๆชอบแต่งหน้ามีให้ครับกระจกเนี่ยครับ มีกระจกใส่ให้ ช่องใส่แว่นน่าจะไม่พอนะอันเดียวปกติก็ หลายคู่ครับ ไม่มีซันรูฟนะมันไม่ใช่เอเวอเรสต์ แล้วก็ใส่ตัวนี้ก็เวลาเราใส่พวกอะไรอะ กล้องหน้ารถนะครับก็เชื่อมต่อตัวนี้ได้เลย Wildtrak มือเหมือนกันหมดครับไม่ได้แตกต่างกันเลย option เพราะว่า option หลักเนี่ยทุกอย่างเหมือนกันเลยครับ ต่างที่ว่า กลับมาดูด้านท้ายนิดนึง นี่ครับ ไม่ได้ต่างกันเลยครับ เบาะหนังเย็บตะเข็บแดงแต่ตัวสปอร์ตไอตัว Stormtrak เนี่ยเขามีหนังกลับเข้ามาครับ หนังกลับเนี่ยเวลาลูกค้าไปใช้งานจริงๆแล้วมันเกิดการขยับในรถเนี่ยเขาจะช่วยยึด body เราอะครับ ดึงไว้ เนี่ยครับมาสรุปคร่าวๆครับ บางทีลูกค้ารู้สึกว่า เฮ้ย ทำ Stormtrak ออกมาแล้วเนี่ยกำลังจะออก Wildtrak เนี่ย ถามว่าวันนี้ก็ต้องมองกลับไปที่ผู้บริโภคหรือว่าลูกค้าเองก่อนว่าระหว่างต่างกัน 90,000 นะครับ แล้วได้ตัวนี้หรือว่าจะหยุดไว้แค่นี้ครับเพราะตัวนี้มันก็ top อยู่แล้วไง เพราะปกติง่ายๆเลยครับ ขอบ 18 นะครับไม่มีรถคันไหนที่ออกโชว์รูมเดิมๆครับต้องไปใส่ยางขอบ 20 ยกสูง อันนั้นมันก็เรื่องของฟีเจอร์การขับขี่ก็จะต่างกันนะ เราใส่ขอบ 18 มามาตรฐานใช่ไหมครับถ้าลูกค้าไปใส่ขอบ 20 แต่ขอบ 20 โรงงานกับขอบ 20 ที่เราไปใส่ที่เป็น all terrain การใช้งานต่างกันนะ การประหยัดน้ำมันต่างกันครับเสียงดังต่างกันการใช้งานระยะยาวต่างกันเนี่ยครับนี่คือเรื่องของ standard ของการตกแต่ง มาสรุปคร่าวๆครับที่ต่างกันนะ Wildtrak กับ Stormtrak ที่ต่างกันเลยนะครับก็จะมีเรื่องของ ไฟหน้าที่เป็น Bi LED นะครับแล้วก็ไฟ Matrix LED มีให้ไฟ Matrix LED ก็เวลาลูกค้าเดินทางต่างจังหวัดใช่ไหมครับแล้วเปิดไฟสูงอยู่เนี่ยแล้วก็มีรถคันหน้าสวนมาเนี่ย ไอ้ไฟหน้าด้านใดด้านหนึ่งอ่ะมันก็จะ drop ให้มันก็จะหลีลง มันก็จะไปแค่ฝั่งเดียว เนี่ยครับคือไฟหน้า Matrix LED นี่คือ2ตัวที่ต่างกันนะครับ3มีไฟ ALX ก็คือไฟช่วยส่องสว่างมาให้อีก1จุด นี่ด้านหน้านะ4ตัวหนังสืออะคริลิกครับ ส่วนในการออกแบบตัวนี้มันเราไม่พูดถึงนะครับมันต่างกันนิดเดียวแล้วก็จะมีเส้นลายกรีดเข้ามาดูให้มันสวย ล้อที่ต่างกันขอบ18กับขอบ20ช่วงล่าง monotube เหมือนกันนะ ตัวราวหลังคา ที่ปรับแต่งได้ครับเป็นคานวางได้แล้วก็ roll bar แล้วก็ที่สำคัญคือตัว Stormtrak เนี่ยครับมีเป็นเกียร์ e-shifter ให้ ที่จะมาพร้อมกับระบบช่วยถอยจอดให้อัตโนมัติ เนี่ยครับ แล้วก็เรื่องของเบาะก็จะเพิ่มที่เป็นครีบด้านข้างที่เป็นหนังกลับเพื่อป้องกันการไหลหรือว่าเราไปออฟโรดหรือไปขับออกลุย adventure นะครับป้องกันการไหลการดึงของผู้ขับขี่ หรือผู้โดยสารในรถได้ นี่คือหลักๆครับ ที่ต่างกัน 90,000 นะครับ 90,000 แล้วได้ขนาดนี้ครับ ผมจะบอกว่า 90,000 แล้วเขาได้ทั้งไฟหน้าที่เป็น matrix นะครับได้ roll bar ปรับแต่งได้ได้เป็นเกียร์ shifter ที่คุ้มมากครับคุ้มมากขอบแม็กขอบ 20 แบบนี้ครับ แต่ไม่ใช่ว่าผมชอบ Wildtrak นะไอชอบ Stormtrak นะไอคันนี้ผมว่าเขาก็ยังเป็น คือจะบอกว่าอะไรอ่ะเป็น signature ของฟอร์ดอยู่แล้วครับว่า Wildtrak อะครับยังไงก็มีความนิยมอยู่แล้ว อันนี้คือเอามาเปรียบเทียบลูกค้าได้ฟังนะครับว่าวันนี้ลองไปตัดสินใจดูครับ ระหว่าง Wildtrak กับ Stormtrak ต่างกัน 90,000 ฟังก์ชันที่เพิ่มเข้ามา ลองตัดสินใจดูครับว่าจะเลือกคันไหนนะครับ อย่าลืมนะครับ ออกรถแล้วอยากปรึกษาฟังก์ชันเพิ่มเติมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแคมเปญการใช้งานเทคนิคการใช้งานรถนะครับ โทรมาครับ 0626149593 ครับ ผมชัยพลนะครับ ขอบคุณครับ